โอเคนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ 1,000 เพชรฟรีๆนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะครับผมให้ทุกคนทำตามนี้เลยนะกดติดตามนะครับผมแล้วก็กด แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม <coughs> แล้วผมจะสุ่มแจก 1,000 เพชรนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดี คุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็พบกับผมพบเจอ X2 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา แจกคนที่แชร์นะครับ คลิปเมื่อ 3 วันที่แล้วนะครับผม ที่ผมบอกไปนะครับผมก็จะมาแจกนะครับผม โอเคครับแล้วก็มาบัตรคลิปนี้จะมาแจกบัตรการีน่านะแจกคนที่ทำตามกติกาแล้วก็มาแจกบัตรการีน่าอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับเราไปดูผู้โชคดีเลยครับผม ใครที่แชร์ แล้วก็อันนั้นนะครับผมนี่นะครับผม อยากได้ผมอ่านทุกเม้นต์นะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่อ่านนะครับผม ถ้าคนไหนส่งแต่ UID มาไม่ส่งเฟซแล้วก็ไม่แชร์ผมก็มันก็จะไม่ได้นะครับผมก็จะไม่ให้นะเนี่ยเหมือนน้องคนนี้มันมีแต่น้องคนนี้แชร์คนเดียวผมดูหมดแล้ว เนี่ย เขาแสดงความยินดีกับน้องคนนี้ด้วยนะเนี่ยน้องคนนี้ อยากได้ค่ะแล้วก็ขอเพชรขอเป็นกำลังใจในการสอบค่ะโอเคครับ เราไปดูเฟซนะครับ His A นี่นะครับผม น้องคนนี้นะครับผม นี่นะครับผม ปึ๊บ มีไหมเอ่ย ไม่มีมีไหมเอ่ย มีไหมเอ่ย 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 อ๋อมันมีหรือเปล่าเนี่ย หรือน้องเขาไม่ได้แชร์นะ ผมเป็นบัตรต้องขออภัยด้วยนะครับผม มันอยู่ไหนวะ ก็ไม่มีนะ นี่นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้าเมื่อกี้ผมยังเห็นอยู่เลยนะ โอ้โหไม่มีเลยอะครับ มันจะมีใครได้หรือเปล่าเนี่ย คนนี้ก็ไม่ได้แชร์นะ รูปปกสีขาวไม่แชร์ผมไปดูแล้วไม่มี ก็ไม่น่ามีนะครับผม งั้นผมเติมให้น้องคนนี้แหละ ไม่มีเลยมันไม่มีใครแชร์เลยอะแต่ผม ก็จะเติมให้นะครับผม แต่คลิปหน้าสำหรับใครที่อยากได้ แบบน้องคนนี้ ทำตามกติกาเลยนะครับผม เราไปใส่ UID กันเลยครับ 1329179 132 1329179 588 919 588 9179588นะครับผม 132917ทวนเดี๋ยวมัน 1329179 588 9588โอเคครับ ครับ <coughs> เราเติมบัตรการีน่านะครับผม ใส่บัตรลงไปเลยนะครับผม นี่นะครับผม ปั๊บ นี่นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้แบบน้องคนนี้นะครับผมหนึ่งเลยนะครับผมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ แล้วก็กดแชร์ลงหน้าเฟซนะครับผมย้ำว่าต้องกดแชร์และแชร์เข้ากลุ่ม Free Fire กลุ่มอะไรก็ได้ และผมจะเข้าไปดูเม้น UID พร้อมชื่อเฟซไว้ นะครับผม โอเคครับเราไปดูในตัวเกมกันเลยครับ ก็โอเคนะครับผมผมก็เติมให้น้องเขาแล้วนะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับผม <coughs> แล้วก็ สำหรับใครที่อยากได้แบบนั้นทำตามกติกาง่ายๆเลยนะครับผม3ข้อนะครับผม1กดติดตาม2กดไลค์3กด แชร์ลงกลุ่มอะไรก็ได้เป็นกลุ่ม Free Fire แล้วผมจะสุ่มแจกนะครับผมโอ้ยครับเราไปดู บัตรการีน่าคลิปนี้ผมก็แจกบัตรการีน่าด้วยนะเราไปดูบัตรกันเลยครับผม
Chegou a hora, solta o som.
โอเคครับผมสำหรับใครได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับผมผมก็มาแจก บัตรให้น้องแล้วก็ ถึงมันจะน้อยแต่ผมก็แจกจริงนะครับผมแต่คลิปหน้าผมจะทำอะไรกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมโอเคครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Chegou a hora, solta o som.